มาบริจาคนะครับ โครงการ ก้าวคนละก้าวเพื่อโรงพยาบาลบางสะพานนะครับผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ กันดีกว่านะนี่โอ้โหโทรศัพท์เก่าๆก็บริจาคได้นะครับผมเขาบอกว่าถ้าบริจาคผ่าน SMS เนี่ยนะครับผมก็ครั้งละ สิบ บาทนะฮะจะดูวิธีการแล้วก็ไปที่ข้อความนะครับ แล้วก็พิมพ์ T ครับ อ่าตัวเดียวเลยนะแล้วก็ส่ง ไปที่เบอร์ สี่ สอง สี่ สอง แปด หก ห้า สี่ สอง สี่ สอง แปด หก ห้า นะครับได้เครือข่าย เอ ไอ เอส ดี แท็ก นะครับ True Move นะครับผมได้หมดเลยนะครับ สี่ สอง สี่ สอง แปด หก ห้า นะครับแล้วก็กดตกลง ส่งเลย ส่งข้อความเรียบร้อยแล้วนะครับแต่นั้นจะมีข้อความ confirm เข้ามานะครับผม <coughs> เท่านี้เองง่ายๆนะครับสิบ บาทคนละสิบ บาทเองนะนะล้านคนก็สิบล้านบาทนะผมก็นะข้อความเข้าแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อความที่ถ่ายเข้า มาแล้ว ขอบคุณที่บริจาค นะครับผมก็ช่วยกันนะครับผมนี้เราสิบ บาทห้าบาทสิบ บาทร้อยบาทนะครับหรือบริจาคผ่าน บัญชีธนาคารก็ได้นะครับเดี๋ยวพิมพ์ไว้ข้างล่างนะครับผมใครที่พอมีนะครับก็แบ่งๆกันนะครับบริจาคช่วยๆกันนะครับผมกับโครงการที่พี่ตูนกำลังโปรโมทอยู่ตอนนี้เลยนะครับผมเก้าคนละก้าวครับ สวัสดีครับ